ครับเริ่มเกมในครึ่งหลัง
เฮ้ย
โอ้โหแม่นยำ
เย้ยเกือบถ่ายไม่ทัน
โอ้โห ถ่ายไม่ทันครับ
ทันพอดีเป๊ะ
ดีเลยครับโอ้โห
เย้ยโอ้
น้องวิ่งฮะ
เป่าแล้วเหรอ
ได้ครับได้ครับโอ้โห มาครับ ยิงแม่นเหลือเกินครับบานตาครับ ทีมตีห่างเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับ
ไปเลยชื่อเลย
ประตู
เฮ้ยสูงไปแล้วเฮ้ย
เปิดมาแล้วก็
เฮ้ย
ดีครับไม่ตรงประตูแล้ว หลอกสักโกหลงเลย
เฮ้ยยกตัวบนเลย
หากว่าสัก โอ้ถ้าจบสกอร์นี้ครับ ขึ้นนำเป็นที่หนึ่งของตารางนะครับสองเก้าครับ
เบคแฮมดีๆหน่อยเบคแฮม
ครับทุ่มของบางสัก
ด่าชิบหายให้ดำด่าชิบหาย
นะครับ ไปที่ครับแล้วก็
ให้ดิเฮ้ย
มาซ้ายที่วีรพงศ์ วีรพงศ์ ครับ สกลวัฒน์ เอ้ย ครับพิสุริยา ครับ
เออ เออยิงเป็นนี่หว่า
เออจบดิเฮ้ย
เป็นอุลตาอินยิงไกล
เฮ้ยเสาสองคนหนึ่งดิเฮ้ย
ครับประตูของเก้าเก้า วีรพงศ์ โยกมาที่บางสัก
สวย
มาที่อภิศักดิ์
โอ้สลอนะเฮ้ย เอ้ย แต่สั้นเลยเออดูเฮ้ยเบียโอ้แม่นมาก
มาของบางสักจังหวะนี้ ไม่ดีเองครับ
ชิมาเลยตึงเลยตึงเลย
โอ้โห
เส้นตึงเส้นตึง เนื่องจากวิ่งสิบเอ็ดคนเยอะไปหน่อย
มาครับเจ้าหมา ออกมาทางขวา กิติพัฒน์ กิติพัฒน์เคาะมาตรงกลางไม่มีใครครับบางสักตักให้แล้วครับไม่มีจะจ่ายไปให้กับสุริยาตรงนี้ก็โดนบังเหมือนกันครับ
อุ้ย
ยกจะไม่ผ่านครับแล้วก็ต้องมายัดด้วยขวาจังหวะนี้บอลโด่งไปครับ นี่ครับถือว่าเป็นผู้เล่นที่ มี ถังน้ำหนักเหลือเกินครับเจ้าหมา มาอิสระสตู ถูกมาหน้าของได้ลงนะครับ
เฮ้ย
สุริยาเลยไม่ลงจังหวะนี้ อะไรสุรศักดิ์อิจรุ อินจารุยังขึ้นไม่ได้ครับมีผู้เล่นของเก้าเก้าสเตฟานครับ แล้วก็จังหวะลงยิงไกลจังหวะนี้ครับติดนาราทิพย์มรการเลยครับนาราทิพย์ นี่ก็
เจ็บแฮมสตริงอะไรยิงแรงแท้
เซนเตอร์ครับสำหรับเจ้าหมา นะครับมงมาทางขวา อิทธิพัฒน์อิทธิพัฒน์ไปอีกครับแล้วก็จะพลิกได้ไหมโดนปังจังหวะนี้
อะไรมันอันตรายมันอันตรายเปิดปุ่มเหรอ
จัง
เล่นเร็วไม่ได้
หวะที่ วิศวะคงเข้าไป ปังสกัด
เออเราโดนลูกนั้นแม่งเราชินกับการอันนี้เนาะมันเล่นเร็วไม่ได้เนาะ เขาตั้งปุ๊บยิงเลยไม่มีประตูไม่มีประตูเป็นสั่งตั้งกำแพง
มาครับทีม มาครับทีมหลอกแล้วก็ ปั่นโอ้โห
จ้อยเกือบ
ดูครับติดปั่นสายเดียวครับ
สายกอย
โอ้โหปั่นใส่ก้อยด้วยซ้ายครับ โอ้โห
สายกอยสายกอย
แต่กอยไม่ใช่สลัด หาครับเนอร์ ลูกโยกมาเนี่ยเราทีมครับออกข้างสนามไปอย่างนั้นเป็นทุ่มของร้อยหก
บังไว้บังไว้ ถึงถึง
จารุ มา หาครับสุดท้ายโดนจารุออกไปครับออกไปครับ ทางเก้าเก้าจะได้ทุ่มบ้างครับ เดี๋ยวมาจารุ
ช่วยกันช่วยกัน
แล้วก็มาครับปันศักดิ์ปันศักดิ์ก็มาแต่ก็ยังไม่ผ่านยังอยู่ที่ร้อยหกได้บอล แล้วก็ลองยัด จังหวะนี้ก็โด่งไปเยอะครับ อาศัยลูกยิงจากไกลๆครับตัวของ ร้อยหกครับ เดี๋ยวในครึ่งหลังครับเก้ายังนำอยู่สองประตูต่อศูนย์
เฮ้ยเตะมาให้พี่
อิสรา อิสรา ลงมาหน้าประตูจะให้ผู้เบสไม่ถึงครับโดนแผงหลังสกัดออกมา บอลยังอยู่ที่เก้าเก้า มาก็จะมาเข้ามาแล้วก็
อุ้ย
ถึงจารุ จารุ หลังตายอยู่ที่เราหกหนึ่ง
เสาสองเฮ้ยช่วยด้วย อู้สองตัวเลย
จังหวะนี้ เป็นลูกพัดบอลครับได้คอร์เนอร์ของร้อยหก มาแล้วก็มีโอกาสบุกเหมือนกันครับร้อยหก ไหลย้อนมาได้ตวัดยิงแต่ก็โดนบล็อก
เอ็มพลิกไปเองเลยไปเองเลยไปเองเลยเอ็มบังลายไว้บังไว้บังไว้
เราก็ได้ จังหวะ โดน สาดเข้าไปแซ่เลยด้านหลังเสียจังหวะไปแล้วก็แม่แต่ก็ทำพลาดไปอีกครับสำหรับหก
<laughs> สวยปัน
อาซัก
ฮึบสกิล
ตัดไปเอง
เฮ้ยสวยปัน
ได้ไหมหาครับ
เฮ้ย
เสีย มาทิพไม่ผ่านครับแล้วก็บอลมาที่กินจรุกินจรุจับบอล
อินรับผิดชอบเลย
ไม่แตกต่างจังหวะนี้
เฮ้ยระวังเสาสองระวังเสาสองเฮ้ย
เก็บได้ไหมหมายเลขสิบสอง สี่สิบร้อยหก ไหลมาอู้ไม่ผ่านครับหนึ่งลงตัวสกัดไม่ได้ครับธนทิพย์
อุ้ย
มาครับยัง เรายังเก็บบอลกันตามไว้ได้
เฮ้ยสมาธิสมาธิ
แล้วก็จังหวะแตกหมดแล้วครับเลบอลยังอยู่ที่ร้อยหก
นี่
จะรุจะพลิกอย่างพลิกไม่ได้ครับแล้วก็อ่าก็โดนทางฟ้าไป
เพิ่งผ่านไปแปดนาที
ครับการให้ทางนั้นนวีด ครับไหลมา ยิงไม่เต็มเท้าตอนนี้ครับ
สวย
ครับสวยเลย
เสาสองแม็ก
ไปหมดแล้วครับคุณจะ
เฮ้ย เฮ้ยวันนี้ไม่ใช่วันของเขาครับ
โอ้ วันนี้
เฮ้ยใจเย็นอย่ากดดันตัวเองเลยเดี๋ยวก็ได้
พักสุริยาครับยัง ปลดล็อกประตูให้กับตัวเองยังไม่ได้ครับ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โอ้ยิงหลายครั้งแล้วครับ
สวย
แต่ยังไม่เป็นประตูครับสำหรับพัฒสุริยา
อู้งาม
มาภูเบศภูเบศ
เอออุ้ย
จังหวะนี้ลงหลังไปหน่อยครับ หัวสัก ไปเองเข้ามาทางขวา อินจารุอินจารุ
โอ้ยสู้เถอะวะ
แล้วก็โดนนาราธิปที่เข้าทางไปไอ้ทุก ขอไอ้หกขอย้อน
สงสัยโมโหสิบเอ็ดคนหรือเปล่า ไฟดับก่อนโมโหโมโหไฟดับก่อน เฮ้ยเสาสอง
มาครับจังหวะนี้ยศจะพลิกได้ไหมไม่ได้ครับทั้งที่ไม่ได้
หวย ปานไปเองไหมเลยเอออัน
นะครับจะไปเอง
อี ปานกระตุ้น
ทีม มาที่ทีมทีมไหลมาทางได้ยิงแล้วก็โอ้โห
เฮ้ยเข้าบอลหน่อย เฮ้ย
ยังไง
เออนอนนอนนอน
ยังไปไม่ได้ครับโอ้ยสรา วันนี้เหมือนเหลือเกินครับ
โอ้ยเอ้ย
ภาพ ภาพซ้ำภาพ ภาพเดิม ภาพเดิม ใช้นางซ้ำอีกแล้ว
เจ้ย
ใช้นางซ้ำ
อ้าวครับผู้จังหวะนี้นึกว่าเพื่อนเติมขึ้นไปครับแต่ จะรู้เติมไม่ทันในตอนนี้ครับ
มาบอกเจ็บแฮมสตริงมันยิงยิงเต็มข้อเลย <laughs> ช่วย
มาที่อินจารุออกมาสั้นๆไม่ใช่ไม่สัก อยู่แค่ซ้าย มาครับได้บุกขึ้นมาจังหวะสุดท้ายครับอิสราเดี๋ยวทิ้งออกข้างสนามไปก่อนครับ
สิบนาที ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว โซนโซนเฮ้ยซ้ายมีแลบซ้ายมีแลบ สวย
และยังไงโอ้โห
เอ อ
เข้าขวา
ช่วย
สกัดไม่ได้ครับ ตอนนี้ หมดหนักแล้วครับเราหกหวัง
อุ้ย
ตีคืนมาแต่ก็ยัง จังหวะสุดท้ายยังทำไม่ดีพอได้ไม่ดีพอก็สองร้อยหก นะครับเก้าเก้ายังได้ทุ่ม ลงมาทางซ้าย นราธิป นราธิปโยนลังกลับมา นะครับแล้วก็ พัดได้ไหมวันนี้
รับตัวลีเนาะ
นะครับยังอยู่ที่ร้อยหกไอ้คอบอล มาจังหวะนี้ครับเป็นลูกทัดบอลก็ได้ คอนเนอร์ครับของร้อยหก โอ้มาแล้วก็อู้ได้วันเลยจังหวะนี้พอมันตกมาไปเยอะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นของร้อยหกกับบุกหนักแล้วครับ แล้วก็อาร์จารุดึงแล้วก็ไปมาได้ตามโหแล้วก็ไล่มากันหนึ่งประตูต่อสองครับ
เฮ้ยสู้หน่อยสู้หน่อย
โอ้โห
เสียงมันหายเสียงมันหาย
มาครับไล่มาแล้วครับ
เฮ้ย
ดูครับ
เฮ้ยสนใจบอลหน่อยเฮ้ย
บอลของ ข้าวข้าวครับ
นิดเดียวเองนิดเดียวเอง
ยิงกันเองแบบนี้เลยตอนนี้ ของเก้าที่ โอกาสแบบเป็นเรื่องมา
เฮ้ย
ไทยครับจังหวะนี้
เฮ้ยจ้องมาจ้องมาจ้องมาจ้องเบาๆจ้องเบาๆ
ถอยถอยไปอีกครึ่งสนามพอเฮ้ย
เฮ้ยซ้ายขวาโล่งเลยเฮ้ย ไปไปดูซ้ายด้วย แบงค์แบงค์บอกเพื่อนด้วยแบงค์ ช่วยแล้วกู
เอาแล้วก็ไปยิงแล้วโอ้โหยังติดแล้วก็มีใครซ้ำไหมยังไม่มีครับ
เฮ้ยสู้ต่อกัดฟันหน่อยกัดฟันหน่อยเฮ้ย
ร้อยหกลงยัดมาจังหวะนี้ออกไปทางซ้ายอาครับยังเก็บบอลไม่ได้
ช่วยกันช่วยกัน
เอาครับเข้ามาแล้วก็
มันล้าเหรอ
เฮ้ยจิ้มเล่นบอลดิเฮ้ย
ยังอยู่ที่ร้อยหก
เฮ้ยง่ายไปง่ายไปง่ายไป
ยิงจารุยิงจารุได้จิ้มมาจังหวะนี้ยังไม่ผ่านอิสราครับลูกตัว คว้าบอลไว้ได้ บุกหนักแล้วครับสำหรับร้อยหกครับ สองประตูตีเสมอครับหลังจากได้
ปานกูหายไปจากเกมเลย
หนึ่งประตู ไล่มา วัด
เอ็มได้
โอ้
สวยเอ็มจัดการเลย
มา
เสาสองเฮ้ย
เอ็มพี่มั่นใจอุ้ยเย้ย
โอ้โหยิงยังไม่เข้าครับพัดเป็นสุริยา
เฮ้ยเอาออกเฮ้ย
จานเอ็มฝันร้ายเอาเนี่ย
วัดโย
เฮ้ย
บอลบอลทัดบอล
ปลายนิ้วปลายนิ้ว
ทัดบอลทัดบอล
บอลครับการให้เรื่องตอนนี้ของเก้าครับโอ้โห
เช็ค วี อาร์ แป๊บ
เฮ้ยย้ายเข้าไปดิ
แทงสวยมากแทงอุ้ยนิดเดียว
ไม่เหลือง
เฮ้ยแบ็คแฮมเดินมาแล้ว เดินแบบขาอ่อนๆ เฮ้ยต้องมีสูตรแล้วป่ะเขาคนนี้
เราเราใช้สูตร
เฮ้ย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 อินอินเฮ้ยเฮ้ยอิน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  วัวปลาเฮ้ย
เพชรมาเล่นเหรอเพชร
เฮ้ยสิบเฮ้ยสิบหกแล้วสิบหกแล้ว
ไอ้ยินน่ะ
นู่น
สองนาทีสองนาทีสองนาที
สิบหกแล้วสิบหกแล้ว เออเออ
มาครับพี่จารุตกออกด้านหลังไป
เคาะไปเรื่อยเคาะไปเรื่อยชีวิตก่อยชีวิตก่อยต้องทุบไปเรื่อย
ถึงลูก corner ครับของเก้า
ได้เราได้เราได้เรา
เฮ้ยเอาดิ
มาครับปาสักปาสักได้บอล
ปัน
ขวาตวัด
โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยลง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 
มาครับ
เฮ้ยดูซ้ายดูขวาด้วย
เกมาของเขาพวก
ไหลลงไปก่อนไหลลงไปก่อน
มาดูครับลองยิงไกลๆดูอย่างนี้แต่ก็บอลมันโด่งไม่เยอะครับ
เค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 
ในกอมาในกอมา
ครับ
เฮ้ย
โอ้ดูจากวิธีของวันนี้ ถูกใต้คานอยู่แล้วครับแต่ตูปัดออกมาได้ครับ
ไอ้เพื่อนบอกปล่อยมันไม่ยอมปล่อยมันไม่ยอมฟังเพื่อน
มาครับ corner อีกครั้งหนึ่งครับของเก้าเก้า
อินอิน
อย่าเทยัดละ
จากที่เรียกมาแล้ว
ไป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 จอกมาจอกมา
ว่าสุดท้ายครับ
โอเค
เราต้องประตู
โอเคโอเค
ทุ่มครับขึ้นไป
เฮ้ยบอกเพื่อนด้วยข้างหลังบอกเพื่อนด้วย
ครับจารุอินจารุดึงย้อนหลังกลับมาได้ไหม
สวย เฮ้ยใหญ่เขากินตัวได้เฮ้ย
จารุอินจารุ การพลิก
ใหญ่ออกใหญ่ออก บีบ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 
ยัดแล้วก็โอ้โหจนเสาได้ออกมา
อุ้ย เอ้ย เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้โห
เฮ้ยไม่มีใครเจ็บบ่
เสียงดังปัก
เฮ้ยสวย
เอามาสัก
ขวา อาร์ พี จี ใส่อาราบัล เฮ้ยจ้องมา
มาที่แซนบา
โอเค
ไม่ได้
แตงแตงสกิลขึ้นไหมนี่
ตรงไปหน่อยครับ
สองนาทีเลย
เลย แตงเข้าไปในโกอ่ะ
โอ้โห
เข้าอะเข้าอะเล่น
เฮ้ย
สองนาทีสุดท้ายของเกมครับ
เฮ้ยมีใครเป็นตะคริวไหมนี่
ถ้า จบ
เดินเดินเอ็มเดิน
สกอร์นี้ครับ
โอเคโอเคแทงโอเค ถึง
เก้าเก้าจะขึ้นเป็นหัวตารางทันทีครับ
ไม่เป็นไรเล่นเลยไม่ได้เออก็ต้องรอเลยเฮ้ยดูซ้ายขวาเฮ้ย
แต่ถ้าจบด้วยเสมอก็ต้องมีการคำนวณใหม่แล้วครับ
เอ๊ะ เฮ้ยซ้ายขวาเลย เอ็มไปเลย เออ เออ เฮ้ยเฮ้ยขาอ่อนเลยขาอ่อนเลย หลังจากที่เขาเก็บกดมาเนิ่นนาน
ครับนี่ครับ ปลดล็อก ประตูให้กับตัวเองสำเร็จครับในเกมนี้ในนัดนี้ครับ หลังจากที่ทั้งเกมก็พยายามอยู่นานครับ มาครับ นี่ครับเป็นสามประตูต่อหนึ่งครับ
เจียมบอกไปดิเฮ้ย เข้านะเข้าไปเล่นไป
เจ็บลงมันเจ็บลง ตัวใหญ่ขนาดนั้นมันจะเจ็บเหี้ยอะไร มีหรอกอย่าพูดมั่วไหลปืนมึงอะ อ๋อมึงบอก
โยกมาสตวัตเคลียร์ทิ้งยาวเลยครับ
โอเค
แล้วก็ผู้ตัดสินให้สัญญาณนกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ ผลปรากฏว่าเก้าเก้าครับเอาชนะ ร้อยหกด้วยผลประตูสามประตูต่อหนึ่งครับ โอ้สุดมันเลยครับสำหรับคู่สุดท้ายในสัปดาห์นี้ครับ ขอขอบคุณนักกีฬาทุกทีมครับ ผู้ติดตามแล้วก็กองเชียร์ครับที่มาให้กำลังใจนักกีฬาของ ของท่านนะครับ ก็ในสัปดาห์นี้ก็ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ